กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ มามองหารถกระบะไปใช้เดินทางกันนะคะ มาทางนี้เลยค่ะทุกท่าน มาเลือกชมหน้าช่องกันได้ทุกวันนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ รถยนต์มือสองราคาตัดสดค่ะแบบคุ้มค่าสภาพสวยน่าใช้นะคะ คันนี้เป็น รถกระบะนิสสันนาวาร่าค่ะ นาวาร่าปี 2018 เครื่องเดิมๆ 2.5 เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในดูสวยดูดีมากๆเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ รถสวยขับดี แอร์เย็น ช่วงล่างแน่น พร้อมใช้งาน ภาษีพรบปี 69 ค่ะ กระบะด้านหลังสภาพสวยนะคะ ห้องเครื่องก็ยังดูดีนะคะ ราคาก็ถูกค่ะ 169,000 บาทเท่านั้น พร้อมให้จับจองเป็นเจ้าของ พร้อมเดินทางไปกับท่านได้ทุกที่ เลขไมล์ 138,000 กิโลเมตรนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ รถอยู่แถวรังสิตคลอง1ค่ะ สนใจโทรคุยอัปเดตสถานะโทรติดต่อนัดดูรถนะคะ ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมไปดูตัวจริงกันด้วยนะคะ ไปทดลองขับกันด้วยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ